สวัสดีครับ มาพบกับช่องยุทธหนองไผ่ฟาร์มกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดต ลูกไก่บ้านของเรานะครับ คลิปที่แล้วเรา เอาให้ดูนะครับว่า ลูกไก่กำลังเจาะเปลือกออกมานะครับ ว่าเหลือกี่ฟองครับ วันนี้ เจาะออกมาเหลือสองฟองครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับ นี่ครับ เรากำลังจะ ย้ายออกไป ที่บ่ออนุบาลนะครับ มีอยู่ประมาณหกสิบตัวครับชุดนี้ครับ เพราะว่า ไก่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ของเราเพิ่งกลับมาไข่ใหม่นะครับ หลังจากสองเดือนกินอาหารฟรีนะครับ มีหลากหลายสีครับ มีทั้งสีดำสีน้ำตาล นี่นะครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับ เราจะเก็บเข้าตะกร้า แล้วก็เอา ย้ายไป ย้ายไปอนุบาลนะครับ ลูกไก่จะขนฟูทุกตัวนะครับ รอให้ลูกไก่แข็งแรง ออกมาจาก ออกมาจากตู้ฟักไข่ ประมาณ สองถึงสาม วันครับ เราค่อยย้ายไปนะครับ เราค่อยย้ายออกไป ที่อนุบาลนะครับ เราจะเอาใส่ตะกร้านะครับ แล้วเราจะทำความสะอาดพื้นนะครับ ทำความสะอาดผ้ารองนะครับ ตู้ฟักไข่แล้วก็เอา รอไข่ชุดต่อไป เอาลงมาวางไว้นะครับ ครบสิบแปดวันแล้ว ลงไปเรื่อยนะครับ ถ้าใครสนใจลูกไก่สั่งจองมาได้เลยนะครับ ทาง โทรมาโดยตรงนะครับ ศูนย์หกสอง หนึ่งสี่เจ็ด หกห้าเก้าสี่ นะครับ ช่วยกดติดตามเราด้วยนะครับ เรามีทั้ง ไก่ไข่สายพันธุ์แท้ มีทั้งไก่บ้านนะครับ หรือ ทักมาที่ เฟซบุ๊ก นะครับ ยุทธหนองไผ่ฟาร์มนะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ มาดูกันนะครับว่าคลิปต่อไปเราจะเอา คลิป อะไรมาลงนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ